เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าเกมไป แล้วก็ได้กดขอเข้าร่วมตี้มาร์กกะจะไปเล่น rank ด้วยแหละทุกคน พอเข้าตี้ไปก็จะมีมาร์กมีไอโฟนเราก็มีน้องที่ชื่อโมชิเป็นเพื่อนไอโฟนค่ะ เข้าไปเห็นใส่ชุดคู่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร จริงๆ ตอนแรกแอบคิดว่าเป็นสาวไอโฟนด้วยนะ แต่อาจจะแบบบังเอิญใส่ชุดคู่มาร์กอะไรอย่างงี้ หรืออาจจะแบบว่าเออกะทำให้โฟนหึงอย่างนี้หรือเปล่า ใบก็แบบพยายามจะคิดบวกไว้ ตอนนี้ก็เลยกดท่าคู่เต้นมาร์กไปเลยอะก็กะว่าเออแสดงตัวสักหน่อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็กดอีกรอบค่ะ คราวนี้ก็กดกับน้องที่ชื่อโมชิ น้องเขาก็กดเข้าร่วมปกตินะ ไอเราก็เออสบายใจ ต้องบอกก่อนว่าในเกมอะน้องไม่ได้เปิดไมค์ตลอดค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นโฟนที่ชวนคุยตลอดเลยค่ะ ส่วนมาร์กกับใบก็เปิดปกติค่ะ พอเริ่มเกมมาก็ดูโอเคนะทุกคน มาร์กก็วิ่งมาหา แล้วน้องที่ชื่อโมชิก็วิ่งผ่านไป แล้วมาตอนเนี้ยทุกคน เนี่ย อยู่ๆก็กดขำ ไม่รู้ว่าเขาขำให้ใบหรือขำให้มาร์กอะคือทุกคนมันแปลกๆไหมอะแต่ตอนเนี้ยเขาก็ลงแยกกันแล้ววิ่งกันคนละฝั่งนะ ฟาร์มของไปฟาร์มของมาไปอยู่ด้วยกันเฉย แล้วตอนเนี้ยก็เหมือนมาร์คทิ้งของอะไรสักอย่างให้โมชิอะน่าจะเป็นพวก scope สี่หรือเปล่าใบก็ไม่แน่ใจค่ะ ไอเราตอนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรด้วย เพราะว่าก็กลัวจะคิดมากไปเองแล้วมีประเด็นอะใดๆก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเลยจ้า แล้วดูตอนนี้ ต้องรู้สึกยังไง พอวิ่งไปหาก็ปักธงใส่กัน ปักธง clan อะเราก็แยกย้ายกันแบบนี้เลย แต่ใบก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะ ยังนั่งเงียบอยู่ ตอนนั้นก็มีแต่ไอโฟนที่คุยอะส่วนมาก็คือพูดปกติเลยจ้า ทุกคนคิดว่ามันมีอะไรปะ แบบนี้มันปกติเหรอทุกคนในเกมอะหรือว่าใบคิดมากไปเอง หรือมาร์กอาจจะแกล้งใบหรือเปล่าเหมือนทุกที แต่ไม่รู้อะใบไม่โอเคว่ะ มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ใบก็ไม่ได้ถามมาร์กนะ ไม่ได้คุยเลยเพราะนอย แล้วทุกคนคิดว่าไงอะ